คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้ได้เห็นการเดินสายของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลสหรัฐเดินทางมาเอเชีย แต่ว่าไม่ได้มาประเทศไทยนะคะ ขณะนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐลอยออสตินอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์และเตรียมที่จะไปเยือนเวียดนามและฟิลิปปินส์ค่ะ โดยระบุว่าสหรัฐต้องการที่จะสานสัมพันธ์ที่มีเสถียรภาพกับประเทศจีนค่ะ โดยในช่วงเวลานี้ได้เห็นการเยือนของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐในเอเชียนะคะที่เห็นอยู่นี่ก็คือลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐค่ะกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนสิงคโปร์ และถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับรัฐมนตรีคนแรกของสหรัฐที่มาเยือนภูมิภาคนะคะระดับรัฐมนตรีของรัฐบาลภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะ รัฐมนตรีออสตินย้ำการทำงานร่วมกับเอเชียผ่านยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก และได้กล่าวถึงแนวทางการให้ความช่วยเหลือเรื่องโควิด -19 ต่อระดับภูมิภาค และย้ำว่าเป็นการเดินหน้าตามแนวทางอินโดแปซิฟิกค่ะ
And my team has been pushing hard to find other ways to help, including providing logistic support, establishing mobile clinics, and offering new military medicine training. But global recovery requires global vaccination. And so we are rushing life-saving vaccine doses to the region. President Biden has committed to deliver more than 500 million shots worldwide over the next year. And the Indo-Pacific is a top priority.
ฟังจากที่กล่าวสุนทรพจน์ที่ประเทศสิงคโปร์ก็ดูเหมือนจะใช้แนวทางการทูตวัคซีนนะคะเพื่อที่จะบริจาคให้กับหลายๆประเทศแน่นอนว่าหนึ่งในภูมิภาคสำคัญก็ย้ำว่าคืออินโดแปซิฟิกนั่นแหละค่ะขณะที่ของไทยก็จะเดินทางมาถึงในอีก2วันข้างหน้าการเดินสายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ได้เห็นบรรยากาศการเผชิญหน้าระหว่างสหรัฐและจีนโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับไต้หวันทะเลจีนใต้นะคะแต่คำกล่าวในการกล่าวสุนทรพจน์ที่สิงคโปร์ก็บอกว่าสหรัฐไม่ได้รู้สึกสะดุ้งสะเทือนกับแนวทางของประเทศจีนที่กำลังส่งผลคุกคามต่อผลประโยชน์ของสหรัฐในระดับภูมิภาคและต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มีเสถียรภาพและสร้างสรรค์กับประเทศจีนโดยเฉพาะกับกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนซึ่งก็คือกองทัพของประเทศจีนค่ะ เป็นแนวทางของรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐที่ได้กล่าวออกมานะคะในระหว่างที่เยือนสิงคโปร์ และหลังจากที่ได้พบกับรัฐมนตรีงึกเองเฮนของสิงคโปร์รัฐมนตรีทั้งสองประเทศก็ลงนามในแถลงการร่วมเพื่อหารือความมั่นคงในระดับภูมิภาคและย้ำถึงความสำคัญของการใช้หลักการระหว่างประเทศซึ่งถือว่าเป็นเสาหลักของนโยบายการต่างประเทศสหรัฐ สองประเทศย้ำความร่วมมือในเรื่องความมั่นคงไซเบอร์มนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติ หลังจากสิงคโปร์รัฐมนตรีออสตินก็จะไปเยือนเวียดนามและฟิลิปปินส์น่าสังเกตนะคะในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันแบบนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเวนดี้เชอร์แมนก็ได้ไปเยือนจีนได้พบหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนคุณหวังอี้และได้หารือกันอย่างตรงไปตรงมาและเปิดเผยตามคำกล่าวของรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศสหรัฐนะคะซึ่งก็หมายถึงว่าได้ติติงจีนในเรื่องของสิทธิมนุษยชนซึ่งสหรัฐระบุว่าเป็นความเป็นห่วงกังวลของสหรัฐ อีกด้านหนึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐก็คือแอนโทนีบลิงเคนได้เดินทางไปเยือนอินเดียในช่วงเวลานี้นะคะเห็นได้ชัดถึงการส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐ เยือนหลายๆประเทศในเอเชีย และการมาเยือนในครั้งนี้โดยเฉพาะที่ได้ส่งระดับรัฐมนตรีกลาโหมมาใกล้ๆไทยเนี่ยมีความหมายอย่างไรสำหรับทั้งเอเชียและอาเซียนนะคะ ดิฉันได้สอบถามเรื่องนี้จากรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของนายกรัฐมนตรีและอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ผมคิดว่าก็เป็นการส่งสัญญาณอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปลายสมัยของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงโดยเฉพาะด้านความมั่นคงและการต่างประเทศของสหรัฐแล้วก็ของพันธมิตรสหรัฐ ทยอยเดินทางมาเยือน ภูมิภาคเอเชียหรือภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่สหรัฐอเมริกาเปลี่ยนชื่อใหม่ไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับ เพื่อตอกย้ำ ความตั้งใจจริงแล้วก็พันธกรณีผูกพันหลายเรื่องนะครับที่สหรัฐอเมริกา จะต้องดำเนินการเพื่อที่จะที่เราเรียกกันว่า ผมก็เรียกนะครับว่าเป็นการประชิดจีนหรือเป็นการ เฝ้าระวังจีนนะครับให้จีนเดินไปอย่างทิศทางที่ถูกต้องนะครับ เรื่องเหล่านี้ทำควบคู่ไปกับเรื่องของการ ดำเนินการในเรื่องเกี่ยวกับการ เจรจาต่อรองกับจีนนะครับในเรื่องการค้าการลงทุนนะครับแล้วก็แสดงแสนยานุภาพของสหรัฐและพันธมิตรนะครับแล้วก็การดำเนินการดึงเอาพันธมิตรหลักๆอย่างเช่นญี่ปุ่นออสเตรเลียอินเดียหรือเกาหลีใต้เข้ามาทำงานใกล้ชิดกับสหรัฐมากขึ้นนะครับ ที่เหลือก็คือพันธมิตรของสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็กำลังจะถูกดึงเข้าไปนะครับเพื่อร่วมมือกับสหรัฐในการประชิดจีนด้วยนะครับทั้งหมดเหล่านี้ก็เป็นการกระทำที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับเมื่อสหรัฐมองเห็นแล้วนะครับว่าการปล่อยให้จีน เคลื่อนไหวอย่างอิสระนะครับในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเดิมหรือว่าอินโดแปซิฟิกปัจจุบันอย่างเช่นกรณีที่จีนเข้าไปยึดครองพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ทำให้เกิดผลกระทบทางยุทธศาสตร์ต่อสหรัฐและพันธมิตรค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะ ประเทศที่ต้องใช้เส้นทางเดินเรือตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับซึ่งอาศัยเส้นทางเดินเรือตรงนั้นเป็นหลักนะครับแล้วก็หลายสิบประเทศนะครับจริงๆผลกระทบโดยตรงยังไม่มีนะครับแต่ว่าผลกระทบทางอ้อมทางยุทธศาสตร์ทางการเมือง ก็มีมากขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สหรัฐอเมริกากำลังเดินหน้าที่จะลดทอนผลกระทบแล้วก็หาทางที่จะ พยายามที่จะผลักดันให้จีนเดินไปอย่างทิศทางที่เหมาะสมกับผลประโยชน์ของสหรัฐและพันธมิตรครับ